สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Podcast อีกครั้งครับ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ F The 1% Rule แล้วนะครับ ตลอดซีรีส์นี้เราได้เรียนรู้พลังของ Compound Effect การใช้ Deep Work และปรัชญา Essentialism เพื่อให้เราสามารถพัฒนาตัวเอง 1%อย่างสม่ำเสมอในสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ แต่คำถามสุดท้ายที่เราต้องตอบคือ ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนสร้างขึ้นได้อย่างไร หลายคนมองว่าความสำเร็จคือเป้าหมาย goal เท่านั้น เช่น ฉันต้องได้เงินเดือนเท่านี้ ฉันต้องมีทรัพย์สินเท่านั้น แต่ความสำเร็จแบบนั้นมักจะสั้น และนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่างเปล่าเมื่อบรรลุเป้าหมายแล้ว วันนี้เราจะสรุปทุกสิ่งที่เรียนรู้ด้วยโมเดล The Three Layers of Success ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่เน้นว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องถูกสร้างขึ้นจากรากฐานที่มั่นคง เพื่อเปลี่ยนคุณจากคนที่มีเป้าหมาย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกมิติของชีวิต ถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนรากฐานแห่งการเติบโตของคุณกันเลยครับ 1. The Three Layers of Success พีระมิดแห่งความยั่งยืน โมเดลนี้อธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากบนลงล่าง จาก goal สู่ system แต่มาจากรากฐานสู่ยอด จาก identity สู่ goal หลักการ ปัญหาของการล้มเหลวในการพัฒนาตนเองส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการมีเป้าหมายที่แย่ แต่เกิดจากการมีระบบที่อ่อนแอ และตัวตนที่ไม่สอดคล้อง 2. The Three Layers เจาะลึกแต่ละระดับ 2.1 Layer 1 Identity ตัวตนและความเชื่อ ความหมาย รากฐานของความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ฉันอยากได้ แต่อยู่ที่ฉันอยากเป็นใคร Growth Mindset การนำไปใช้ Identity Based Habit แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะเขียนบทความให้เสร็จ ให้ตั้งเป้าหมายว่า ฉันคือคนที่เขียนทุกวัน I am a writer เชื่อมโยง compound effect Align beliefs with actions เมื่อต้องตัดสินใจให้ถามตัวเองว่า คนแบบที่ฉันอยากเป็นจะทำสิ่งนี้หรือไม่ e.g. คนที่มีความมั่งคั่งจะซื้อของที่ไม่จำเป็นนี้หรือไม่ Feedback loop ใช้ reflection การทบทวน เพื่อยืนยันว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของคุณในแต่ละวันกำลังส่งสัญญาณว่า ฉันกำลังเป็นคนแบบนั้น The 1% improvement ความสำคัญ การเปลี่ยนแปลงตัวตนคือการเปลี่ยนนิสัยจากภายในสู่ภายนอกทำให้ความสม่ำเสมอ consistency เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น 2.2 Layer 2 System ระบบและกระบวนการ ความหมาย การออกแบบสภาพแวดล้อม และกระบวนการทำงานที่ทำให้การทำสิ่งที่สำคัญที่สุด Essentialism เป็นเรื่องง่ายและเป็นไปโดยอัตโนมัติ การนำไปใช้ Focus on process, not product. ใช้ process goals เช่น ฉันจะใช้ deep work 3 ชั่วโมงต่อวัน มากกว่า outcome goals เช่น ฉันจะจบ project. Implement productivity tools ใช้ Notion หรือ Obsidian ในตอนที่ 27 ในการสร้าง second brain และ time blocking สำหรับการทำงานที่สร้างมูลค่าสูงสุด Eliminate the non-essential ใช้ essentialism ในการกำจัด shallow work การประชุมที่ไม่จำเป็น และความสับสนวุ่นวายออกไป เพื่อปกป้องเวลา deep work ความสำคัญ คุณไม่ได้เติบโตถึงระดับของเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ แต่คุณล้มลงสู่ระดับของระบบที่คุณสร้างไว้ 2.3 Layer 3 Goal เป้าหมายและผลลัพธ์ ความหมาย ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ซึ่งควรเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากการมี identity ที่ถูกต้องและ system ที่แข็งแกร่ง การนำไปใช้ Set SMART goals หรือ OKRs กำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงและวัดผลได้ในช่วงเวลาที่ชัดเจน ใช้เป็นเข็มทิศนำทาง System. The Compound Principle เข้าใจว่าการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่มาจาก 1% improvement ที่ทบตนใน System ของคุณ Release the attachment เมื่อตั้ง goal แล้วจงทุ่มเทกับ System และปล่อยวางความยึดติดกับผลลัพธ์ ผู้นำที่เก่งจะใช้ System ในการบรรลุ goal ไม่ใช้ goal ในการกดดัน System ความสำคัญ Goal ให้ทิศทาง แต่ System ให้ความคืบหน้า 3. The Grand Integration การเชื่อมโยง Series F Essentialism ช่วยให้คุณเลือก Goal ที่ใช่ Deep Work ช่วยให้คุณมี System ที่มีประสิทธิภาพ Compound Effect คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมี Identity และ System ที่สม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายใหม่ แต่คือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ ที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ โดยอัตโนมัติครับ สรุปและ Take away ความสำเร็จที่ยั่งยืน คือการสร้าง Identity ที่เข้มแข็ง System ที่มีประสิทธิภาพ และ Goal ที่เป็นแรงบันดาลใจ Identity first ถามตัวเองว่าฉันอยากเป็นใคร แล้วเริ่มทำนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่สอดคล้องกับคนนั้น System over goal โฟกัสไปที่ความสม่ำเสมอใน process goals มากกว่าการหมกมุ่นกับ outcome goals.
Less but better ใช้ essentialism ในการปกป้อง system ของคุณจากสิ่งรบกวน และงานที่สร้างมูลค่าต่ำ ถ้าเนื้อหาตอนนี้ทำให้คุณมีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนในการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนแล้ว กดไลค์และช่วยแชร์ตอนนี้ออกไป ให้ใครก็ตามที่กำลังมองหาคำตอบว่าทำไมถึงไม่สามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้ ได้เข้าใจถึงโมเดล The Three Layers of Success นี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดตอนต่อไป ซึ่งเราจะเริ่มต้นซีรีส์ G Financial Freedom Blueprint ด้วยหัวข้อ The Wealth Pyramid กด subscribe ช่อง YNJ Podcast ของเราไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ